สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเวียยอมรับจีวิกกี้ก่อนวันที่17กร,รกฎาคมสหรับพระเอกหนุ่มมาดหล่อเวียสุกรวันรขณารถที่ได้ควงแขนแฟนสาวนอกวงการวิกกี้พีมณยาเวสปริวัตรเข้าสู่ประตูวิวาสุดเชินเมินพระสุดเวียวิกกี้บอก,กเราจุดเริ่มต้นของความรักให้ฟังกันเวียกับวิกกี้ได้เจอกันที่ใต้น้ำเมื่อ4-5ปีก่อนพระวิกกี้มาช่วยเป็น สแตนเพราะเขาเป็นนักดำน้ำในเรื่องสัมปทานหัวใจซึ่งตอนนั้นเวียยังไม่อินเรื่องดำน้ำแค่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปละครก็ไม่ต้องถ่ายแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายไม่ได้เจอกันเลยย้อนกลับไปจนวันที่ได้มาเจอกันอีกเวียกลับมาจากถ่ายนังที่ต่างประเทศนึกถึงพราะถ่ายดำน้ำมาก็ชวนเ,นเพื่อนเพื่อนที่เรียนดำน้ำด้วยกันก็เลยโทรหาเผื่อเขาจะพาเราดำน้ำได้ก็เล ยไ,ได้ติดต่อเขาไปอีกครั้งหนึ่งทำว่าเชิงจีบไหมคือณนะตอนนั้นโสดแล้วไงแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ มันเริ่มต้นจากอายุเราใกล้เคียงกันเป็นเพื่อนกันมาและเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเวลาพูดคุยกันมันก็พูดกันตรงๆแต่เราห่างการจีบผู้หญิงมานานบางทีก็ไม่รู้แม้อายุจะขนาดนี้ไม่รู้จะเริ่มยังไงก็เลยคุยเรื่องที่เราชอบเหมือนกันซึ่งเวียเล่าต่อว่าตอนแรกวิกกี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวียเป็นใครเพราะไม่ได้ดูโทรทัศน์ซึ่งวิกกี้เล่าต่อว่าครั้งแรกที่เห็นผู้ชายคนนี้สูงดีนะก่อนที่วิกกี้ ที่จะเล่าให้ฟังว่าเวียเริ่มจีบด้วยการชวนไปไหนมาไหนบ่อยๆชวนบ่อยมากจะมีกิจกรรมตลอดชวนไปเดินป่าไหมชวนตลอดแต่วิกกี้ไม่ได้ไปเพราะไม่ว่างมีทั้งไม่ว่างทิปและไม่ว่างจริงๆและครั้งแรกที่พ่อแม่เจอพี่เวียแล้วแม่ก็มาสะกิดและถามว่าใช่พี่เคอรี่หรือเปล่าพอมารู้ว่าเขาเป็นใครก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่าด้วยความต่างของอาชีพส่วนเราเป็นนักธุรกิจก่อนที่เวียจะเล่าว่าการที่เป็นนักแสดงและมี ชื่อเสียงเขาก็คงกลัวแต่สิ่งที่เราทําได้เราต้องทําให้เขาไว้ใจว่าเราอยากคุยอยากรู้จักด้วยจริงๆซึ่งวิกกี้ก็บอกว่าเขาก็ชวนหลายรอบมากเขาไม่ละความพยายามเลยก็เลยยอมไปไปเพราะอยากรู้จักเขามากขึ้นเพราะเขาชวนไปในที่ที่เราอยากไปจนเขาเอาดำน้ํามาล่อซึ่งเป็นดำน้ําที่เราสนใจมากหลังจากที่เป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเราก็คิด อะไรเหมือนกันหลายๆอย่างพอได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเรารู้สึกว่าเราสามารถพึ่งพาเขาได้และเราก็อยู่ง่ายกินง่ายเหมือนกันไปไหนง่ายๆก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ เมียเราต่อว่ามันค่อยเสริมในสิ่งที่เราชอบเหมือนกันก็ปรับกันไปปรับกันมาพอมันเริ่มรู้สึกดีกันแล้วความต่างของกันก็เลยทําให้เริ่มรับได้ค่อยๆปรับกันมาเรื่อยเรื่อจากเพื่อนมาเป็นแฟนกันก่อนที่วิกกี้จะบอกว่าคนที่มาเป็นคู่ชีวิตเราก็ต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจก่อนที่เวียจ,จะเล่าต่อว่าเพราะอยู่คนเดียวมาทั้งชีวิตเติบโตมาด้วยตัวเองจากเด็กต่างจังหวัดมาต่อสู้ด้วยตัวเอง แต่หลักๆก,ก็คือคนเดียวเวลาเกิดอะไรขึ้นก็จะเอาตัวเองให้รอดก่อนก็มีความเห็นแก่ตัวแต่วิกกี้เข้ามาเปลี่ยนเขาพูดตรงๆเลยตอนแรกผมรู้สึกโกรธนะเพราะผมก็เป็นคนแบบนี้ก็อยู่มาแบบนี้เราก็อยู่ได้มีอีกโก้พอลองเปลี่ยนลองมองให้มันกว้างขึ้นใส่ใจมากขึ้นโดยเริ่มต้นที่เขาเขาทำให้เราเป็นคนดีขึ้นเลยรู้สึกว่าถ้าอยู่กับคนที่เขาทำให้เราเป็นคนดีขึ้น เขาต้องเป็นภรรยาที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีได้เพราะเขากล้าที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีของเราสุดท้ายไม่ว่าจะอะไรก็ตามจะทะเลาะก็คุยกันให้จบอย่าให้ข้ามเขนพรุ่งนี้ก็รันใหม่เพราะต้องมีชีวิตกันไปอีกยาวนานและในวันที่ขอแต่งงานวิกกี้เล่าให้ฟังว่าวันนันง่วงนอนมากตอนช่วงเช้าเขาบอกจะจัดงานปาร์ตี้กันก็าอาสาช่วยแต่เขาบอกว่าไม่ต้องก็รู้สึกตังหงิดแล้วและเขายังบอกว่าทุกคนใส่ชุดสีขาวตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะ จะขอแต่งงานหรือเปล่าเพราะเขาเป็นคนเก็บความลับไม่เก่งและไม่คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เพราะเขาไม่ใช่คนชอบเซอร์ไพรส์เราก็เลยเตรียมชุดข่าวเอาไว้สวยๆเราจนถึงสี่ทุ่มเครื่องก็เริ่มง่วงเมื่อไหร่จะขอแต่งงานก่อนที่วิกกี้จะพูดความรู้สึกจากใจให้เวียได้รู้ว่าขอบคุณที่รักมากๆที่อยู่ด้วยกันขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆอยากให้ที่รักแข็งแรงแข็งแรงจะได้เป็นครอบครัวที่สุขภาพแข็งแรง แรงระเริงแฮปปี้จะได้ไปเที่ยวกันเยอะๆด้วยแะหนูก็จะดูแลที่รักให้ดีที่สุดอย่างที่เคยสัญญาไว้ค่ะส่วนเวียวก็พูดความรู้สึกของตัวเองให้ภรรยาสาวฟังว่าวิกกี้เป็นคนที่มาทําให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาเป็นสิบปีแต่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่นี้ก็ทําให้เห็นแล้วว่าวิกกี้รักผมมากแค่ไหนวิกกี้ดูแลผมดูแลทุกคนวิกกี้เป็นคนเสียสละรักรอบครัวเป็นคนจริงใจ เป็นคนเด็ดขาดแต่เป็นคนน่ารักใจเย็นแต่ตื่นนสายอยากบอกวิกกี้ว่ารักวิกกี้นะจะดูแลวิกกี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะดูแลได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องเข้มแข็งจับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไม่มีอะไรที่ยากเกินไปกว่าเราสองคนจะจัดการได้เราไม่มีทางแพ้ถ้าเรารักกันวันนี้เราตั้งใจที่จะเป็นครอบครัวปะปะอยากจะฝากให้วิกกี้มีสุขภาพร่างกาย ที่แแข็งรงรปาอยากให้วิกกี้หายจากภูมิแพ้เร็วๆปาจะดูแลว,วิกกี้เองวิกกี้ก็ดูแลป้านะครับปาร,รักวิกกี้นะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ